สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเราเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะ
เวิ่นเว้อ
เราจะมารีแอคเพลงของวง GHOST9 นะคะ
Ghost Nine
ก็คือกลับมาแล้ว
ก็กลับมาที่อาจจะช้าไปบ้าง
ช้าไปสักพักใหญ่ๆเลยนะคะกับชื่อเพลงว่า XRay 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 อหย่างวะ ชื่อเพลงว่า XRay อ่ะป่ะ
นั่นแหละ เอออย่ารอช้าไปเถอะ โอ้โห
ดี
แบดมาก
มาก อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โห คราวนี้คือ bad แบบ bad เลยอะ
ใช่ โตแล้วนะ น้องบอก
หล่อมากเลยอะ
โอเค ชอบค่ะ
หล่อมากเลยอะ
น้องปิน
น้องปินก็หล่อมากโอ้โห
หล่อ
น้องปินหล่อมาก ปินหล่อมากอะมึง
มาก ฉันชอบเขา
แต่ท่อนฮุกติดหูนะ
โอ้ ช่วยด้วยกูจะตาย
damage แรงมากมึง
โอ้โห เอากูไปเอากูไปเอากูไปทอด
หล่อมาก
หล่อทุกคนเลยอะอะไรกันวะเนี่ยโอ้โห ลูกแม่
ปินชอบทำผม
ทำไมแบดจังอะ งวดเนี้ย
เนี่ย damage ทุกคนแรงอยู่แล้วอะเพลงเนี้ย
น้องโตแล้วแหละเราต้องทำใจยอมรับ
ชอบท่อนฮุกอะมันมีความติดหูยังบอกไม่ถูก
ชอบถูก ดีจะตาย หล่อเกินไปเกินไปเกิน เกินไปมาก
โอ้คนนี้หล่อมากเลยอะมึง
กูจำชื่อไม่ได้สักคนกูจำได้แค่น้องปินคนนึง
กูก็จำใครไม่ได้เลยทั้งๆที่มีคนมาขายเราตลอดอะแต่จำไม่ได้เลยอะ
แม้จะเป็นคนที่เราชอบก็ตาม หล่อมากเลยอ่ะ
เสื้อจะขาดไหมวันเนี้ย
โอ้ ดีมาก อื้อหื
โห
อ
ท่ายากอ่ะ
ดุอ่ะ
ชอบอ่ะ
ท่าเต้นดุอยู่นะ น้องก็แบดมาก โห มึง
หล่อมาก ดีมากหล่อมาก
ดีเกินไปอ่ะ ไม่ คืออะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
คือ damage ของทุกคนในเพลงนี้คือแบบ
ดีอ่ะ
ไม่รู้จะพูดยังไงเลยคือแบบ
หล่อมาก มันมีความแบบ โอ้ใจป้า
คือแต่มันหล่อจริงๆ
โอ้ดีอ่ะ อันนี้ก็
คือแบบ
แล้วเพลงก็จบเร็วจังเลย3 นาที
แต่เพลงดีเราชอบ
ใช่ใช่
เพลงเราชอบท่อนฮุก
ท่อนฮุกอ่ะ
มันบอกไม่ถูกอะว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า ชอบท่อนฮุกตรงนี้จังเลยอะ
เออดนตรี
อาจจะด้วยดนตรีหรือการร้องของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันเลยดูแบบดีอะ
กับเสียงเนาะ เออ อืมทุกคนฟังมาหมดแล้วแหละเป็นเราเนี่ยแหละช้า
ยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะแล้วก็มาขายน้องๆได้เหมือนเดิม
แต่เออ ขอนะ ขอชื่อคนนั้นอะจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว คือซีเลบัมกูคือแย่มากเลยอะกูไม่กล้าพูดด้วยบางทีอะกูเอาชื่อคนนู้นคนนี้มารวมเป็นคนนี้ก็ไม่ได้ไง
ก็ นะคะนั่นแหละพวกเราแบบสมองไม่ดีเท่าไหร่
น้องผมแดงอะฉันชอบเขาตั้งแต่ตอนนั้นอะ จนตอนนี้อะฉันยังชอบเขาอยู่แต่ฉันก็จำชื่อเขาไม่ได้
อ่ะล่ะค่ะทุกคนก็ยังไงก็อย่าลืมมาขายน้องๆให้กับเราอีกหนึ่งครั้งไม่ทุกๆครั้งที่เราทำเลยดีกว่าเพราะว่ากว่าจะจำได้น่าจะนานอยู่
ใช่ ใช่แล้วเราก็จะเอ็นดูน้องๆต่อไปโอ้ยไม่น่ารักขนาดนี้
อ่ะก็ใครที่ยังไม่ได้ฟังก็เข้าไปฟังกันได้นะคะวันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
ใช่
Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ได้ค่ะ